คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาทางด้านการเงิน เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ
เอาละฮะกลับมาพบกับ SLOTXO นะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม BurningPeal กับ อะไรวะเนี่ย วิธีเล่น อ่า มังกร ลูกแก้วเป็น วาย มีปุ่ม power มีสิบลายอ่ะ power เปิดดูหน่อย ลองเพิ่มเบ็ดซิอุ้ย อ๋อ power คือการซื้อ free spin นะครับ ซื้อเกม โบนัสเกม ฟรีเกม อะไรพวกนี้ เดี๋ยวเราซื้อเลยดีกว่าปากด และ enable ครับ จากนั้นกด buy ครับ ไปซิ สิบ free spin ดูได้จะได้สักเท่าไหร่ สตาร์ทเลย โอ้โห spin แรกมีลูกแก้วมาแล้ว ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บาทเอง ไปต่อจ้า ห้าสิบสอง ได้ไหมเนี่ยเอ้ยมาแล้วร้อยสิบห้าแล้วเว้ย ดูซิว่าเสียไปห้าร้อยแปดสิบจะได้สักเท่าไหร่ ร้อยยี่สิบเก้าครับ โอ้ หก free หก free spin แล้วมังกรยังไม่โผล่หัวมาเลยอ่ะคิดดูดิ มันจะคืนไหมเนี่ยทุนเนี่ย ดูทรงแล้วไม่น่าจะคืน เหลืออีกสองทีฮะ ไอ้เหี้ยเอ้ยมังกรไม่โผล่ว่ะ อ้าวมาแล้วนี่ ไอ้เหี้ยแล้วมาโผล่ทีสุดท้ายโถ่เอ้ย big win ไปดิสองร้อยสี่สิบแปด แล้วยังเหลืออีกทีนึง เหลืออีกทีนึงเหลืออีกทีนึงเหลืออีกทีนึง อ่าคำนวณเร็วๆคำนวณเร็วๆ อีกที ชุบ big win สามร้อยยี่สิบห้า ไม่คุ้มจ้า Congratulations you won สามสองห้าจุดห้าโอ้ไม่คุ้ม เล่นต่อเอาคืนทุนพอละวันนี้ เออ ไม่เอาอ่ะไม่ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อ ห้ามใจไม่ซื้อ มาทิ้งเลยครับเป็นละสิบบาทกดออโต้ ไปกันเร็วๆวันนี้กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยเสียงเป็นเหี้ยอะไรอีกแล้วเนี่ยกดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิป ให้ด้วยลงตามอารมณ์ผมอยากลงตอนไหนก็ลงนะ ช่วงนี้ ไปเรื่อยๆไม่มี อะไรเอ้ยโบนัสไม่มา ไม่ได้เลยเลยเนี่ยเฮ้ยหัวมังกรโอ้ ตหบาทโถเอ้ย ไม่คุ้มไม่คุ้ม ไป แก้วมาแล้วเป็นไง นิ่งกิฟ ไปต่อ ปลายกห้าหาบาท ไม่หาอะไรเลยโอ่งมังกรอะ อะไรอะไรนี่อะไรนี่อะไรนี่โอ้โหเรียบร้อย มังกรพร้อมกับลูกแก้วงี้ก็ เอาต้าวินไปดีสองร้อยแปดสิบ โอ้โหโหโห คำนวณเร็วๆคำนวณเร็วๆ เอาแค่คืนทุนพอละ ทุนมาหกร้อยฮะตอนนี้เดี๋ยวเอาขอคืนทุนก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนไปเล่นอย่างอื่น คลิปนี้ก็จะจบแค่ คืนทุน แต่เมื่อไหร่มันจะถึงวะเนี่ย ขาดอีกสองร้อย ขาดอีกสองร้อยเอาอีกแล้วนี่ไง มังกรและลูกแก้ว พร้อมกับบึ้ม super win ครับร้อยเก้าสิบห้าพอดีเลยคืนทุน ฮ่าฮ่ามาเดี๋ยวปั่นอีกทีนึง แล้วพอละ ปั่นอีกทีนึงแล้วปิดคลิปเลย หนึ่งครั้งไป เรียบร้อยมังกรมาอีกรอบหนึ่งอ่าได้แล้วคลิปนี้พอเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ